Hi student. Good morning everyone. My name's Sippanon Boonkwang. I am a teacher. Today we will learn about number. I miss you so much everyone. How about you? I think everyone okay. Nice to meet you everyone. Welcome to our classroom. สวัสดีครับนักเรียนเป็นยังไงบ้างเอ่ย หายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะครับ วันนี้คุณครูนนท์ก็สบายดี คุณครูนนท์ก็จะมาสอนเรื่องจำนวนนับ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องจำนวนนับตั้งแต่ 1 จนถึง 12 นักเรียนรู้ไหมเอ่ย 1 ถึง 12 ภาษาอังกฤษ พูดว่ายังไง ไหนใครรู้แล้วยกมือขึ้น โอเค ไม่มีคนยกมือเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนบทเรียนต่อไปเลย Are you ready? นักเรียนพร้อมไหม Let's go ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับคุณครูจะพูดภาษาไทยก่อน แล้วก็จะออกเสียงภาษาอังกฤษ 2 ครั้ง ครั้งแรกให้นักเรียนฟังก่อน แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยให้นักเรียนพูดตามดังๆ Are you ready? พร้อมเนาะ Let's go. 1 one one 2 two two 3 three three 4 four four 5 five five 6 six six 7 seven seven 8 eight eight 9 nine nine 10 10 10 11 11 11 12 12 12 เป็นอย่างไรบ้างครับ ยากไหมเอ่ย สำหรับการออกเสียง ข้อควรระวังก็คือออกเสียงคำว่า 3 ในภาษาอังกฤษ นักเรียนไทยส่วนใหญ่จะออกเสียงคำว่า 3 เป็น tree นะครับ tree ก็คือต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเลข 3 เนี่ยจะออกเสียงต่อเต่า ซึ่ง จะออกเสียงว่า three three นะครับ ห้ามออกเสียงว่า tree นะครับ เพราะว่า tree แปลว่าต้นไม้นะครับ ครับ แล้วก็ต่อไปก็จะให้นักเรียนได้ฝึก ทบทวนออกเสียงนะครับ คุณครูจะพูดภาษาไทย แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษดังๆ หลังจากที่ครูพูดภาษาไทยเสร็จแล้ว เริ่มเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครับลำดับต่อไปก็จะให้นักเรียนลองแต่งประโยคง่ายๆนะครับ จากจำนวนนับที่นักเรียนได้เรียนไป โดยการบอกอายุตัวเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอายุ 7 ขวบนะครับ 7 ในภาษาอังกฤษก็คือ seven นะครับ เราจะบอกว่าเราอายุ 7 ขวบ เราสามารถพูดได้ว่า I am 7 years old. I am 7 years old แปลว่าฉันอายุ 7 ขวบนะ แต่นักเรียนสามารถพูดสั้นๆได้ว่า I am 7 เฉยๆ ฝรั่งเขาก็รู้เรื่องนะครับ แต่เราเรียนภาษาอังกฤษเริ่มแรกเนี่ยเราต้องฝึกพูดให้เป็นประโยคยาวๆก่อนเนาะ แต่เวลาเราใช้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถพูดสั้นๆได้ ฝรั่งเขาก็เข้าใจ I am 7 นะ จะมี years old ต่อหรือไม่ก็ได้ สมมุติถ้านักเรียนอายุ 8 ขวบเราจะพูดว่ายังไงนะ ช่วยกันคิดสิ I am 8 years old. ต่อไปถ้าเราบอกว่าเราอายุ 5 ขวบ 5 ภาษาอังกฤษคือเลขอะไรเอ่ย 5 ภาษาอังกฤษคือ five นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราอายุ 5 ขวบ เราก็บอกว่า I am 5 years old. อ้าวอีกข้อหนึ่ง ถ้าเราอายุ 10 ขวบล่ะ เราจะพูดว่ายังไง I am อะไร I am 10 years old. โอเค เก่งมากครับ Very good, well done. ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนวันนี้ ครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะไปฝึกทบทวนที่บ้านนะครับจำนวนนับตั้งแต่ 1 จนถึงเลข 12 เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกรอบนึงเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไม่ยากสำหรับนักเรียนใช่ไหมครับ ครูก็ขอให้นักเรียนนะ ไปทบทวนที่บ้านแล้วก็ฝึกท่องนะ แล้วอาจส่งคลิปมาแชททางไลน์มาหาครูว่าครูครับผมออกเสียงถูกไหมครูคะหนูออกเสียงถูกไหมคุณครูก็ยินดีที่จะตอบนักเรียนแล้วก็มีวิดีโอคอลหากันได้นะครับ ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ แล้วก็มีความสุขในการเรียนวันนี้ See you again next time. Bye bye.